คอลัมน์คันปาก พิซซ่าครองใจนักโทษ กระแสข่าวลือสะเทือนเรือนจำคลองเปรม เมื่อมีข่าวว่าทักษิณชินวัตร อดีตนายก ซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งจำคุก1 ปี ในคดีชั้น 14 กรณีพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ เกินกำหนดโดยมิชอบ ตั้งแต่ 8 กันยายน 2568 เลี้ยงพิซซ่ายี่ห้อดัง ให้ทั้งนักโทษ และเจ้าหน้าที่กว่า 6,500 คน ข่าวนี้ถูกปูดโดยนายวัชระเพชรทอง อดีตสสประชาธิปัตย์เมื่อ 16 กันยายน 2568 พร้อมตั้งคำถามว่าระเบียบราชทัณฑ์ห้ามนำอาหารจากภายนอกเข้า และจำกัดวงเงินใช้จ่ายนักโทษแค่ 500 บาทต่อวัน แล้วพิซซ่ามหาศาลนี้มาจากไหน ถ้าข่าวนี้เป็นจริง ทักษิณคงครองใจนักโทษได้ไม่ยาก เพราะอาหารฟรีจากราชทัณฑ์อย่างข้าวต้ม ผักลวก ถูกบ่นว่าจืดชืดราวน้ำเปล่า ส่วนของซื้อขายในคุก เช่น ไก่ย่าง เบเกอรี่ หรือขนมขบเคี้ยว อร่อยกว่ากันเยอะ พิซซ่ารสเข้มจากร้านดัง จึงเหมือนแคมเปญหาเสียงในคุก ต่อยอดสไตล์ทักษิณที่เคยแจกนมโรงเรียน สมัยเลือกตั้งนอกกำแพง การเลี้ยงพิซซ่าทั้งคุก คงอาจเป็นนโยบายใหม่ พิซซ่า 30 ชิ้นครองใจทั้งแดน ครองใจนักโทษในพริบตา แต่กรมราชทัณฑ์รีบดับกระแสทันควัน วันที่ 17 กันยายน 2568 นางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ รองโฆษกกรม ยืนยันจากผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมว่าไม่จริง พิซซ่ามาจากบุคคลภายนอก เลี้ยงแค่เจ้าหน้าที่เพื่อขอบคุณที่อำนวยความสะดวกจราจรหน้าคุกเมื่อ 13 กันยายน ซึ่งเป็นวันที่ญาติมาเยี่ยมเยอะ ไม่เกี่ยวกับนักโทษเลยสักคน และทักษิณที่พักในแดนพยาบาลก็ไม่รู้เรื่อง ทนายวิญญัติชาติมนตรี ซึ่งเข้าเยี่ยมทักษิณวันที่ 16 กันยายน เผยว่าทักษิณดูอิดโรย ไม่มีส่วนรู้เห็นเรื่องพิซซ่า และเตือนคนปูดข่าว ระวังข้อหาหมิ่นประมาท ข่าวลือนี้สะท้อนว่าทักษิณยังคงเป็นแม่เหล็กข่าว แม้ติดอยู่ในกำแพงคุก แค่เรื่องของกินก็จุดประเด็นให้คนพูดถึงได้ทั้งวงการเมือง หากวันหน้าข่าวพิซซ่าเป็นจริง อาจไม่หยุดแค่พิซซ่า อาจจะมีเมนูอื่นตามมาอีกเพียบ เป็นขบวนหาเสียงในคุก ครองใจนักโทษทั้งเรือนจำ แต่ตอนนี้ราชทัณฑ์ยืนยันชัดเจน ไม่มีพิซซ่าจากทักษิณ แต่ข่าวลือที่ว่าอาหารในเรือนจำไม่อร่อยอย่างที่ผู้ต้องขังคนอื่นกล่าวอ้าง บอกตรงๆว่าจริง เพราะตัวนักข่าวเองก็เคยไปลิ้มลองถึงแดนโรงครัวมาแล้ว ตอนนั้นเป็นเมนูจับฉ่าย บอกเลยว่าจืดสนิทเหมือนน้ำเปล่า ทั้งๆที่จับฉ่ายต้องจืดอยู่แล้ว แต่เข้าใจได้ เพราะมีผู้ต้องขังหลายคน ต่างคนต่างมีโรคประจำตัวติดตัวมาด้วย ทำให้เรือนจำต้องทำรสชาติไม่ให้จัดเข้าไว้ จึงไม่แปลกที่นักโทษจะให้ญาติเติมเงินซื้อของดีในคุกกินแทน